โอมาชเปอร์สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ Memo กับพ่อแม่ก็จะมาช่วยกันทำห้องน้ำนะคะ อย่างที่บอกในคลิปก่อน ตอนนี้นะคะเราก็จะมาทำฐานก่อน ตอนนี้คุณพ่อก็ใส่ไม้ไผ่ที่สานไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้ว Memo ก็ลองเอาโถส้วมมาทับตรงนี้ว่าได้ไหมนะคะ ซึ่งจะต้องปรับอีกนิดนึงค่ะ และอันนี้ก็คือหลุมส้วมใหญ่ๆนั่นเอง ซึ่งก่อนหน้านั้นนะคะ เราก็ได้ให้รถแมคโครค่ะมาขุดให้ เพราะว่าถ้าเราขุดเองก็คงใช้เวลานานมากๆนะคะ เพราะว่าหลุมก็ลึกแล้วก็กว้างอยู่เหมือนกันนะคะ เราก็จะได้หลุมประมาณนี้ Memo ก็เลยมาขุดดินออกที่เหลือค่ะ คุณพ่อก็มาขุดท่อนะคะ ที่จะเอาน้ำลงใส่ในหลุมส้วมใหญ่ๆตรงนี้ก็จะได้มาประมาณนี้ อันนี้คือ ที่แบบเคยพ่อคุณพ่อเคยทำมาก็จะประมาณนี้ Memo ก็มาช่วยงานนิดๆหน่อยๆและนี่ก็คือก้อนหินนะคะ ที่ก่อนหน้านั้นเราไปเก็บในห้วย ก็เอามาเทตรงนี้เลย ก็จะมีทั้งก้อนเล็กก้อนใหญ่ ส่วนใหญ่จะเป็นก้อนใหญ่นะคะ ไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ ก็อาจจะไม่เหมือนคนในเมืองทำนะคะ เราก็จะใช้วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ที่สามารถหาได้ในท้องถิ่นของเรามาทำส่วนใหญ่เลย ตอนนี้เราก็มาผสมปูนกันแล้วนะคะ สามแม่ลูกก็มาช่วยกันตามที่เคยเลย นี่แหละค่ะ Memo ก็มาช่วยเกลี่ยๆให้ดินเข้ากันนะคะ ทำไปทำมานะคะ ก็ร้อนขึ้นเรื่อยๆนะวันนี้อากาศก็ร้อนมากๆเลย อันนี้ก็คือเทเลยนะคะ นี่ ช่วยกันนิดๆหน่อยๆก็จะเสร็จ และนี่ก็คือเราก็จะมาเป็นช่างปูนนะคะ ซึ่งวันนี้ Memo ก็จะทำตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยก็คือตอนที่ผสมปูนกับทรายด้วยกันค่ะ แล้วก็มีคุณพ่อมาช่วยด้วยนะคะ จะได้เสร็จเร็วๆ อีกอย่างก็คือถ้าให้คุณพ่อทำคนเดียวน่ะมันหนักจริงๆค่ะ Memo เห็นคุณพ่อแบบทำแล้ว Memo ก็อยากจะมาช่วยนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นผู้หญิงแต่ว่าอะไรที่เราช่วยได้เราก็อยากจะช่วยค่ะนี่เลยค่ะ ก็เลยช่วยเต็มที่เลยนะคะ จะบอกว่าวันนั้นนะตอนเย็นของวันนั้นตื่นเช้ามาน่ะ Memo ก็ ปวดหลังปวดเอวทั้งตัวเลยค่ะ เพิ่งรู้ว่าอ๋อเราไปผสมปูนนั่นเอง นี่คุณแม่ก็เป็นแผนกเติมน้ำนะคะ แล้วก็ผสมผสมกับน้ำเข้าไป ครั้งนี้นะคะแล้วก็ ง่ายกว่าตอนที่ผสมปูนกับทรายนะคะ พอมีน้ำมันก็จะง่ายขึ้นนิดนึงนี่ เอาคนไปคนไปคนมาก็เข้ากันแล้วนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะเละ มันจะเละนิดนึงค่ะ มีน้ำเยอะไปนิดนึงนะคะ คุณพ่อยังไม่เห็นค่ะ เดี๋ยวคุณพ่อก็จะมาเติมนะคะ นี่ระหว่างรอนะคะ คุณพ่อก็ ไปวางท่อสำหรับที่จะปล่อยน้ำในห้องน้ำด้วยค่ะ นี่โมทำเต็มที่มากดูทุกคนเกิดทำมาทำแมงมากเลยอะเออดูเหมือนผู้ชายทำงานมากๆเลย อย่างที่บอกว่างานผู้หญิงคือไม่ค่อยถนัด แต่งานผู้ชายคือแบบถนัดถนัดนะคะ ดูทำเต็มที่มาก อะไรที่ไม่ต้องใช้สมองนี่เราทำเต็มที่ค่ะ และตอนนี้คุณพ่อก็เห็นแล้วนะคะ ว่ามันเละคุณพ่อก็เลยเอาทรายมาเพิ่มอีกนิดนึงค่ะ แล้วก็มาผสมกันอีกรอบนึงนะคะ พอเข้ากันแล้วก็เอามาเทตรงนี้ค่ะ นี่ก็ได้มาประมาณนี้นะคะพอวันต่อมานะคะ Memo ก็ลองมาผสมปูนคนเดียวทำคนเดียวนะคะ คุณพ่อไม่ค่อยว่างค่ะวันนี้ Memo ก็เลยอยากจะทำเองจะได้แบ่งเบาภาระคุณพ่อนะคะ ผสมเสร็จนะคะ Memo ก็จะเอามาเทตรงนี้ที่เราจะวางท่อลงไปในหอโถส้วมใหญ่ๆค่ะ นี่ค่ะทุกคน Memo ก็ลองดูใน YouTube แล้วก็ฟังจากคุณพ่อเล่าให้บ้างนะคะ ว่าต้องทำยังไง ก็วันนี้ปูนมันเหลือไม่ค่อยเยอะแล้วเหมือนกันค่ะ Memo ก็ผสมเท่าที่ทำได้นะคะ นี่แหละค่ะ ก็ตอนแรกก็จะเละๆหน่อยนะ ตอนนี้ก็คือดีขึ้นนิดนึง นี่ก็ได้มาประมาณนี้นะคะ Memo ลืมปิด จริงๆต้องเอากระดาษก็ได้นะคะ มาปิดก่อน Memo ลืมนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะปิดทีหลังค่ะ นี่แหละค่ะทุกคนปูนก็เหลือถังสุดท้ายแล้วนะคะ ปูนไม่พอนะคะ เดี๋ยวต้องไปซื้อเพิ่ม แล้วก็ทำให้ทำได้แค่นี้ ส่วนผนังอะไรต่างๆ ก็ต้องทำทีหลังเช่นเคยค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็ได้มาประมาณนี้นะคะ สี่เหลี่ยมตรงที่โถส้วมนะคะ นี่แหละค่ะทุกคนอาจจะไม่ค่อยเรียบเนียนเท่าไหร่นะคะ ต้องมาปรับปรุงกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครดูจนจบนะคะ ก็รอลุ้นแล้วก็รอติดตามชมในคลิปต่อไปตอนที่เราทำทั้งหมดค่ะ